เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับอยู่นี้ผมก็มาชี้เป้าที่ให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่ครับ ที่ปลูกบ้านที่อยู่อาศัยครับ แปลงนี้ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกน้ำไฟครบ ซื้อที่แถมบ้านให้ด้วยนะครับ ที่ดิน 100 ตารางวา แถมบ้านน็อกดาวน์ให้ 1 หลังเพียง 890,000 บาทเท่านั้นเอง ตอนนี้ตัวที่ดินก็ปรับถมปรับภูมิทัศน์ให้แล้วนะครับ พร้อมปลูกสร้างบ้านได้เลย พื้นที่ 100 ตารางวา 890,000 บาท น้ำไฟประปาพร้อมใช้งานครับ ถนนสาธารณะกว้าง 8 เมตร หน้าที่ดิน อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ มีเพื่อนบ้านรายล้อม แต่ไม่แออัดไม่วุ่นวายครับ โปร่งโล่ง เงียบสงบครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มาชี้เป้าที่ดินแปลงสวยทำเลดี เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ และแปลงนี้เจ้าของแถมบ้านน็อกดาวน์ให้ด้วยหนึ่งหลัง ซื้อที่แถมบ้าน พิกัดอยู่ถนนประชาสำราญหนองจอก ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้ครับ ขอนัดดูที่ดูบ้านสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อกันโดยตรงได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ